Inside Star Citizen สัปดาห์นี้นะครับ ทีมงานได้มานำเสนอยานลำใหม่ของ Anvil Aerospace ที่มีชื่อว่า Anvil Legionnaire ทีมงานนะฮะได้ให้คอนเซปต์ว่ายานลำนี้คือยานที่เน้นไปในเรื่องของการ boarding โดยยานลำนี้นะครับจะมีระบบ Hacking เพื่อทำการแฮ็กระบบประตูของยานเป้าหมาย ที่พวกเขาต้องการจะเข้าไปด้วย ยานลำนี้นะฮะสามารถบรรทุกลูกเรือได้ทั้งหมด แปด คน และเมื่อรวมนักบินและพลปืนแล้วนะครับ อาจจะสามารถบรรทุกได้ถึง สิบ คน พวกเขากล่าวว่ายานลำนี้นะครับจะมาเติมเต็มช่องว่างของกองยาน ทั้งฝ่ายที่ถูกกฎหมายและฝ่าย Outlaw เรามาพูดถึงประวัติของ Invictus Launch Week กันสักหน่อยนะครับ Invictus นะฮะจริงๆแล้วคือชื่อของยานรบที่จะบินไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ เพื่อทำการรับสมัครทหารใหม่ ดังนั้น Invictus จึงเป็นยานรบลำแรกนะครับที่ทหารใหม่จะได้ขึ้นเป็นครั้งแรก และต่อมานะฮะเมื่อยาน Invictus ได้ปลดประจำการ ประชาชนจึงได้ตั้งชื่อเทศกาลรับสมัครทหารใหม่ของ ยู อี อี ว่า Invictus เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ยานรบ Invictus และเพื่อเฉลิมฉลองเป็นเกียรติให้กับกองทัพ ยู อี อี Navy ที่ทำให้พลเรือนสามารถเข้าใกล้ชิดกับยุทโธปกรณ์ของกองทัพได้ หากท่านใดนะครับยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกมของ Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand นะครับ หรือว่าจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ